สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว3 นาทีกับอาจารย์สมบัติครับ
ครับ ได้เลยครับท่านอาจารย์วิทยาครับเชิญเลยครับ
บริษัทยื่นภาษีขายไว้ต่ำไปเนี่ย
ยื่นภาษีขายต่ำไป
ครับมีผลกระทบอย่างไรครับและควรระมัดระวังอย่างไรดีครับอาจารย์
ครับ ตอนนี้ เหตุการณ์ที่คุณเกิดจากการยื่นภาษีขายต่ำไปเนี่ยทางกฎหมายเขาก็มีบทลงโทษ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะการที่คุณเนี่ยเปิดใบกำกับภาษีขายใช่ไหมฮะ และคุณไม่นำส่งภาษีขายให้กับรัฐเนี่ย คนหรือนิติบุคคลที่ได้ภาษีขายของคุณไป เขาก็จะเป็นภาษีซื้อ พอเป็นภาษีซื้อปุ๊บเนี่ย เขาไปใช้สิทธิ์ครับ พอไปใช้สิทธิ์ปุ๊บขณะเดียวกันภาษีขายเนี่ยท่านเปิดใบกำกับภาษีขายท่านไม่ได้นำส่งเนี่ย รัฐเกิดความเสียหายทันทีเลยครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆพวกนี้นะครับเขาก็จะมีเงื่อนไขในการปรับท่านนะ ในกรณีที่ท่านยื่นภาษีไว้ขาดเนี่ย ก็จะมีปรับแบบ กรอบระยะเวลาถ้าเกิดคุณนำส่งไว้ขาดภายในกำหนดกี่วันก็จะโดนตั้งแต่เรท 2% 5% ไปถึง 20% และถ้าเกิดทางเจ้าหน้าที่ของรัฐมาตรวจพบว่าคุณได้ยื่นภาษีไว้ขาดเนี่ย เขาปรับคุณนะครับ2เท่านะครับ จาก 7% นะบวก2เท่าเป็น 14% นะฮะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการที่เราจะต้องระมัดระวังไม่ให้ยื่นภาษีขาดขายขาดเนี่ยสำคัญมากเพราะโทษปรับรุนแรงนะปรับ2เท่านะครับสูงสุดและจะต้องเสียเงินเพิ่ม 1.5% ต่อเดือน ถ้าเป็นปีนี่ก็ 18% ต่อปี เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องระมัดระวังยังไงครับเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าขายเนี่ย บันทึกไปในรายงานภาษีขายครบไม่ครบ จุดตัวหนึ่งเนี่ยคุณก็จะต้องมีการควบคุมภายในที่ดี การควบคุมภายในที่ดีนะครับก็มาพิจารณาดูว่าบิลที่คุณเปิดเดือนที่แล้วเนี่ยใบสุดท้ายถึงวันไหน ใบไหนเป็นใบสุดท้าย พอเริ่มต้นเดือนใหม่คุณไปดูนิดนึงว่าเอกสารมัน running number มาส่งต่อมาในเดือนถัดมาและวันของเดือนถัดมาได้ถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีการดูเรื่อง ยกมาของตัว running number ของบิลต้นเดือนกับบิลสุดท้ายของเดือนนี้ที่ลงใบสุดท้ายและวันเวลาของเดือนนี้คุณก็ต้องมีการคัดออฟบิลต้นเดือนกับปลายเดือนให้ชัดเจนเพื่อจะได้รู้ในการที่ว่าความครบถ้วนนะครับของตัวใบกำกับภาษีขายว่าได้ครบถ้วน พอบิลถัดไปเมื่อปิดเดือนนี้แล้ว เลไปดูนิดนึงครับว่าเดือนถัดไปเนี่ยเป็นวันที่ของเดือนถัดไปไม่ต้องมารวมยื่นซ้ำหรือไม่ต้องเอาเดือนนี้ที่ไม่ได้ยื่นออกไปเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมีความจำเป็นของการทำรายงานภาษีขายและอย่าลืมนะครับทดสอบการคำนวณเลขด้วยนะครับว่า 7% คูณรายย่อยไปแล้วและ 7% เนี่ยยอด total เป็นเท่าไหร่คุณอาจจะเอาตรงนี้ไปทดสอบใน Excel ก็ได้ แล้วคุณก็เทียบระหว่างโปรแกรมใน Excel กับตัว Grand Total ที่คุณคำนวณภาษีขายคูณ 7% ได้ถ้ายอดมันตรงกันถ้าต่างกัน 0.1 0.2 ในเล็กน้อยเนี่ยถือเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่มันต่างกันเป็นหลักบาทนะครับมาทบทวนอีกทีนะครับคุณอาจจะมีการคำนวณภาษีขายไม่ผิด ตรงนี้ต้องมีการระบบการควบคุมภายในทวนให้ครบถ้วน ห้ามลดขั้นตอนเด็ดขาดขอบคุณมากสวัสดีครับ